ไม่เอาถุงให้ไหม
อุ้ยเห็นการแล้วเห็นการแล้ว อุ้ยได้ตัวหมาได้ตัวหมา
มา
แล้วก็ถือ น้องจับตากัน ตากิ้งไม่ได้อ่ะ
กินได้ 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 บอกแล้วกินได้
เย้ ไปบายก่อน
นะคะ วิธีนะคะมันอยู่ตรงนั้น
ได้ตากิ้งก็พอใจแล้ว
แล้วหนูอยากไปดูตูดมันอ่ะ
เดี๋ยวนะดูดู ดูได้สิ หนูมาทางนี้ลูก
โอเค
เห็นพี่โปมันยืนตรงนี้
การ์ดเป็นแบบนี้
ไหนคะตาเป็นยังไงไหนดูตาสิ
ตากิ้งได้ตาแก้มกูไนท์ด้วย
แก้มกุดไหน ตัวนี้เป็นตัวนี้พี่ลมอ่ยากได้
เย ดูถ่ายกับน้องหมูเด้งด้วยไหนน้องโซนถ่ายกับน้องหมูเด้ง ถ่ายกับน้องหมูเด้งด้วยนะ น้องหมูเด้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 ง อือฮึ โอเคบ๊ายบายเด็กๆบ๊ายบาย
ค่ะวันนี้มาพบกับช่อง Ozone OK กันค่ะวันนี้น้องโซเคจะมาแกะกล่องสุ่ม ซอง อันนี้ซองละแปดสิบบาท มีหู ไปเลย
ปะดึง
อุ้ยแม่โทรศัพท์โทรศัพท์แม่มันมีกระจกอะมันเห็นอะ
อ่าฮะ
สีเหลืองโทรศัพท์
เอ้
อุ้ยสวยอะ
ย ไหนคะไหนไหนให้เพื่อนๆดูมั่งโอเค
ว้าวสวยมากค่ะทุกคน
ไหนดูสิคะ อืมเขาไม่มีกล่องใช่ไหม
เขาไม่มีกล่องค่ะเขามีแต่ถุง
อืมโอเค
แล้วเขาก็มีถุงใหญ่ด้วย
อ่าโอเค
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอพอแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Ozone OK นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย น้องคาปิบาร่าคาปิบาร่า
ไปรับปุ๊บ ไม่เขาไปรับกินเออ
บ๊ายบายค่ะโซน